คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญวันนี้นะฮะนั่งอยู่แล้วเนี่ยฮะนะฮะเธอสวย เธอหุ่นเสีย เธอผิวพรรณดี เธอเป็นสาว active เธอคล่องแคล่วว่องไว แต่ไม่น่าเชื่อฮะอายุเธอเจ้าสี่สิบแล้วนะเฮ้ยแต่ดูเหมือนแบบทานโทษ
อืม ฮะ
กันเองนะ
กันเอง
สามเอ็ด
เอาดี
อันแน
ยี่สิบ่เก้า
ๆดีๆกว่า
พอเถอะ
เดี๋ยวจะลดไปมากกว่านี้สวัสดีก่อนดีกว่าสวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะแม่ผู้
สวัสดีครับ
มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟ
อ่าคุณเมน
สี่สิบหกแล้วปี
อืม
จริงหรือเปล่า
นี้ จริง
คุณแบบว่าทำงานวันหนึ่งแบบเยอะมากนะเห็นวิ่งหลายที่มากเลยนะ
หนู หนูเกิดสองศูนย์แต่ไปไหนหนูยกมือไหว้แล้วเรียกพี่ก่อน
อ๋อนี่คือเคล็ดลับเหรอไม่จริงหรอกคุณมีเคล็ดลับอื่นด้วย
เคล็ดลับ จริงๆเอาจริงๆก็คือการดูแลตัวเองนะแม่เนาะเบื้องต้น
ถูกต้องมิ้น
อืม
เบื้องต้น
เนี่ยเป็นคนใส่ใจและดูแลตัวเองมากๆ
ใช่แม่ก็คือ
อืม
คือเราเป็นคนที่ตื่นเช้ามากตื่นตีสี่ตีห้าเนาะก็พยายามทำตัวเองให้มันมันแบบทำบุญไปด้วยอะพยายามตื่นตื่นให้ทันตื่นมาใส่บาตรให้ได้เกือบทุกวัน
ครับ เออ ครับ อืม
แล้วก็พยายามสวดมนต์มันก็จะดึกหน่อยก็จะเป็นลูปอย่างนี้เวลาวิ่งงานก็ active ให้มันเต็มที่เพราะว่าเราต้องทำทุกวันให้มีความสุข
ครับ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าตื่นเช้าแล้วนอนดึกทุกวันน่ะบางทีร่างกายมันก็ไม่ไหว
อืม
พอร่างกายไม่ไหวปุ๊บคุณครูเคยสอนแล้วตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก
อ่าว่า
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อ่
อ่ะถูก
มันอ
า
ต้อง
อกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
สมัยนี้มันไม่พอแล้วข่าวที่แม่ๆอ่านกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือโอ้โหฝุ่นเฝุ่นเอ่ยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเอ่ยทำยังไงคุณผู้ชมมันอยู่รอบตัวเราสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้ด้วยความแข็งแรงก็คือต้องดูแลตัวเองให้ดี
อืม จริง
ไม่ว่าจะเป็นการทำตัวเองให้แข็งแรงที่สุดนะคะเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บแต่ทีนี้อย่างหนึ่งคุณผู้ชมขาถ้าสุขภาพเราดีแต่ข้อเราไม่ดี
ค่ะ อืม
แขนเราไม่ดี
เออ
แรงเราไม่มีผมเราก็ร่วง
อืม ครับ
หน้าเราก็เหี่ยวตัวเราก็ดำถามหน่อยว่าเรามีแรงเรามีกำลังใจในการทำงานไหม
อืม
มันห่อเหี่ยว
มันห่อเหี่ยวเวลา
จริง
เออ
ไปไหนแล้วโอ๊ยไม่ไปไม่ไป
บาง
ปวดหลังปวดขาอย่างเงี้ย
บางทีนะ อยู่แต่ที่บ้านไม่มั่นใจตัวเองไม่กล้าออกไปไหนเอ่
อืม ใช
อืม
อ
แล้วบางทีเราถ่ายรูปอะเบื่อไหมคุณผู้ชมต้องผ่านแอปไม่รู้กี่แอปกว่าจะได้โพสแต่ละรูปอะ
จริง
บางทีเราก็อยากจะโพสรูปหน้าสดผิวมันต้องสวยจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่แบบแข็งแรงแล้วสวยด้วยหล่อด้วยแข็งแรงจากข้างในสู่ข้างนอกคือคอลลาเจน
ครับ
ใช
คุณผู้ชม่คอลลาเจนเอาจริงๆนะเราพูดมาคุณเปิดช่องไหนคุณเจออยู่แล้วคำว่าคอลลาเจนอย่าเพิ่งเบื่อแต่คอลลาเจนที่ดีคุณผู้ชมต้องทานแล้วเห็นผลคือมินรู้ว่าหลายคนทราบอยู่แล้วคอลลาเจนเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในร่างกายมันมีหนึ่งในสามของร่างกายคือมันกระจายอยู่ทุกส่วนในร่างกายพี่มันมีตั้งแต่รากผมเส้นผมผิวหน้าผิวหนังเราเนี่ยเป็นส่วนที่เยอะที่สุดในร่างกาย
อืม ครับ อืม ครับ
มันแทรกซึมอยู่ในผิวหนังเราแล้วมันอยู่ที่เรตินอลม่านตาเราเมื่อไหร่ก็ตามที่สัญญาณว่าคอลลาเจนของเราหมดนั่นคือเมื่อคุณอายุยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีก็เริ่มหมดแล้วเหรอ
ยี่สิบห้าปี
โอ
อุ๊ยตายละ
คือร่าง้กายเราสร้างคอลลาเจนตลอดเวลา พออายุยี่สิบห้าปุ๊บมันเลิกสร้าง พอมันเลิกสร้างปุ๊บเราอะต้องอายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไปจนถึงเจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบแล้วยังไงอะคอลลาเจนเลิกสร้าง คือเราดึงของเก่ามาใช้พี่
เออ
พอของเก่าในร่างกายของเราคอลลาเจนมันหมดมันส่งผลอะไรผมเรา เมื่อก่อนเคยฟู เคยดก เคยดำ
ก็ร่วงสิ
เคยหนา มันร่วงมันฟีไปหมดตาเห็นไหมตาเมื่อคอลลาเจนขาดคืออะไรแห้ง
เอ อ
แดง ตาขุ่น ตาขาว
น้ำตาไหลอืม
น้ำตาไหลผิวหนังข้างนอกคอลลาเจนขาดคืออะไรเหี่ยวห้อยริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำมา ไม่ใช่เฉพาะผิวหน้า ผิวตัวเราเป็นกระตามตัวเลย
ใช
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุเรา
่
คอลลาเจนขาดอีกอย่างหนึ่งอันตรายมากคุณผู้ชมสังเกตนะ ตามข้อนิ้วเรา
อืมอืม
ข้อนิ้วที่เป็นข้อเล็กๆคุณผู้ชมถ้ามันดังแก๊กแก๊กแก๊กหรือมันดังเมื่อไหร่คอลลาเจนขาด
เออ
อืม
แต่ข้อใหญ่ๆมันจะรู้สึกกว่ามันจะดังแกรก
อ่ะใช่
ก๊อกแก๊กก๊อกเวลาเราลุกเรานั่งถ้ามันดังก๊อกแก๊กเมื่อไหร่คอลลาเจนขาดแล้วค่ะ
ชัดเจน
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นมิ้นเรียนบอกเลยนะว่าอย่ามองข้ามคอลลาเจนเพราะทุกช่องจะพูดถึงคอลลาเจนหมดแต่วันนี้มิ้นจะพูดถึงคอลลาเจนตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆตั้งแต่กระปุกแรกเลย
เอ้ยยังไง
อืม
อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมจ่ายตังค์แล้วมันต้องคุ้มเพราะถ้าคุณรู้ประโยชน์ของคอลลาเจนคุณต้องกินแล้วให้มันคุ้มตังค์
อะ
ค่ะ
กับนาริโกะคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของผม
ครับ
ผิวเล็บกระดูกข้อต่อเรตินอลม่านตาช่วยเรื่องของข้อของเข่าโดยตรงเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรก
โอ
เพราะถ้า
อืม
้
ไม่เห็นผลกระปุกแรกต้องบอกเลยนะคะว่านะคะคุณแอนซีเรียมไม่มาถือเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ ฮะ นาริโกะเนี่ยเหรอโอ้โห
นาริโกะคอลลาเจนจะบอกว่าคุณแอนซีเรียมเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นนางเอกระดับไหนแล้ว
ครับ
ดังมาตั้งแต่รุ่นหนูยังไม่เกิด
เออจริง
จนกระทั่งทุกวันนี้ยังโด่งยังดังแล้วรวยมาก
ใช
ใช่
พี่แอน่ซีเรียมไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้คอลลาเจนเจ้าไหนแต่ทำไมถึงมาถือให้กับนาริโกะคอลลาเจนเพราะพี่แอนยอมรับตัวนี้แล้วทานมาเป็นประจำระยะยาวว่าเห็นผลจริง
ครับ อื
ค่ะ
พี่แอนถึงถือเป็นพรีเซนเตอร์ให้คุณผู้ชมเพราะอะไรพี่แอนซีเรียมสวย
ม
มาก
มาก ยิ่งเจอตัวจริงยิ่งไม่แต่งหน้าคุณผู้ชมผิวอะไม่รู้จะพูดคำไหนคือผิวดีม
จริงๆ จริงๆ
แล้วหน้าสดรอดอ่ะพี่แอนอ่ะ
าก หน้าสดร่อนแล้ว
confirm จริง
โอ้
หุ่นดีมากพี่แอนทานตัวนี้มาหลายปีแล้วนะคุณผู้ชมที่ดีเพราะว่าอะไรทานแล้วเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกหนึ่งเลยนะคะนวัตกรรมเขาใช้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่น
ๆเออ
แล้วเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียวที่ได้จากญี่ปุ่นได้รับรางวัลนะคะต่างๆมากมายและได้รับมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี เขาใช้คอลลาเจนเยอะที่สุดในประเทศไทยใส่ลงไปถึงสี่ type ไม่ว่าจะเป็นไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์หรือคอลลาเจนนะคะซึ่งเป็นเอกสิทธิ์สำหรับญี่ปุ่นใส่ลงไปในเนี้ยสี่
ว้าว
type เพราะฉะนั้นเวลาเราทานไปปุ๊บเขาซึมเข้าไปส่วนที่สึกหรอในร่างกายเราทันทีและที่สำคัญตัวนี้ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนผสมอาหารได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำหวานโรยในอาหารหุงข้าวอาหารทุกประเภทอาหารหวานอาหารคาวไม่ทำให้เสียรสชาติ
แสดงว่าไม่มีกลิ่นไม่มีรส
ไม่มีกลิ่นไม่มีรสคุณผู้ชมน้ำส้มเตรียมมานะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยปกติทุกคนน่ะทานคอลลาเจนใส่ในกาแฟได้ไหมได
ครับ เออเออ้เออ
เอ
แล้วช้อนคุณผู้ชมค่ะน่ารักมากเขาตวงมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่ะ ฟาบ
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะแล้วก็ไม่ต้องใส่เกิน
ครับ
ไม่ต้องใส่พูนใส่ปกติพอ
เออ
แล้วคุณผู้ชมดูนะ จริง ๆ แล้วน่ะคอลลาเจนเกรดดีๆใส่ลงไปไม่ต้องคนค่ะเดี๋ยวเขาจะลงไปที่ก้นแก้วตีมาที่แก้วแล้ววนไปวนมาวนมาเขาจะละลายเอง
ครับ แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
อ่ะระหว่างรอขอโปรเลยได้ไหมเนี่ยอยากซื้อแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วไม่ต้องคนเอาบอกโปรก่อนเนาะบอกโปรก่อนเนาะคุณผู้ชมบอกก่อนนะคะว่านาริโกะคอลลาเจนปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไปหาซื้อที่อื่นคุณจะได้กระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทไม่เคยลดราคาวันนี้เฉพาะรายการ
เออ
แซ่บ Today
ค่ะ
โอ้ครับ
รายการเดียวเท่านั้น
แหม
ผม
แซ่บ Today
ท่าเยอะ
แหมใส่อารมณ์มากคุณอ่ะ
เออ บอกเลยว่าหนูดีใจมากพี่เพราะอะไรหนูก็รอซื้อว่า
ฮะ ครับผม
วันนี้ซื้อหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทก็จริงคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุก
ฮะ
อุ้ย
เท่ากับคุณจ่ายสามร้อยเก้าสิบแต่คุณได้สองกระปุกเฉพาะหนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้น
สองกระปุก
ครับ
กดและโทรได้เลยนะคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอโปรนี้ให้หนึ่งร้อยคนแรกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายสามร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
แต่ลูกค้าเก่าอย่างมิ้นรู้อยู่แล้วค่ะเรากินเยอะเรากินประจำเรากินทุกวันเราซื้อแบบเยอะๆไปเลยคุณผู้ชมซื้อสามกระปุกก็แถมให้ฟรีอีกสามกระปุก
โอ้ย
แล้วจะบอกว่าลดราคาอีก
ลดอีกเหรอ
เหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบงค์พันมีทอน
โอ้โห
อุ๊ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม
อันนี้คุ้มคุณผู้ชมลูกค้าเก่ารู้อยู่แล้วลูกค้าพี่แอนรู้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมกดและโทรได้เลยนะคะที่
อุ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบ ฮะ
ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า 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 เก้าร้อยเก้าสิบเก้ายังส่งให้ลูกค้าฟรีอีก
อ๋อเหรอนี่
ส่งฟรีด้วย
งงมาก
เพราะว่า
โอ้สุดยอด
โอ้ ย
ค่าส่งตอนนี้นะถ้าแอบแฝงนะคุณแพงมากนะสอง
แม่
จริง
ร้อยนะ
สองร้อย
จริง
ใช
ถูกสอง่ร้อย สองร้อยห้าสิบเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งสั่งของในช็อปอะไรสักช็อปหนึ่ง
อืม อ่า อ่าอ่า
แม่หนูสั่งแค่เทียนเทียนไอเนี่ยเทียนเทียนปักอะเทียนเทียนธูปเทียนอะ
เออ อย่าไปจุดในตู้เย็นแล้วกัน
แม่
เดี๋ยวไม่
ครับ
นะจะบอกว่าสั่งแค่ธูปเทียนพี่ค่าส่งเท่าไหร่ปะสองร้อยห้าสิบ
เนี่ย
นี่ไง
ซึ่งมันเบามากแต่อันนี้เราหนักมากนะคุณผู้ชม
อันนี้ส่งฟรี
ส่งฟรี
โอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้กินคอลลาเจนทั้งทีคุณผู้ชมขาต้องกินแล้วให้เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกนะคะนาริโกะคอลลาเจนคอลลาเจนที่พี่แอนซีเรียมเลือกรับประทานยังไงคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ร้อยสายเต็มแล้ว
โอ้
ไวมาก
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก
หมดแล้วอะ
พอมิ้นบอกเลยว่าโปรนี้ไม่เคยขายที่ไหนปกติคุณซื้อทุกที่หนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทก็ขายดีอยู่แล้วคุณผู้ชมวันนี้เฉพาะในรายการ แซ่บ Today
ครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอาไปเลยสามร้อยเก้าสิบบาทพี่หนูขอเพิ่มนะ
มันเต็มแล้วอะเพิ่มได้
เพิ่มได้ไหม
พี่หนูขอเพิ่มเอา
ไหม
หนูให้
หนูให้ห้า
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
สาย
หนูให้ห้าร้อยเลยนะ
ห้าร้อยสาย
ห้าร้อยสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าร้อยสายไหมผู้
ของพอหรือเปล่าเช็คก่อนนะ
เออใช่หนูลืม
นี่คน
พอนะ
ฮะ
เขาขายดีขนาดนี้เขามีสต็อก
เออ
ไม่มันต้องล็อกไว้ให้โปรโมชั่นดีๆไง
เออ
เขาอนุญาต
เออ
ให้ใช่ป่ะ
แล้วอุบอิบ
ได้นะพี่
อุบอิบ
เลิศ
ของพอนะเอาจริงๆอ่ะห้าร้อยสายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายแค่สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีซื้อสาม
เอาห้าร้อยสายโทรมาเลย
แถมสาม
แถมสามเป็นหกนะคะแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งด้วยจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโปรใหญ่คุ้มกว่าคุณผู้ชมและส่งฟรีด้วย
ครับ
ก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ หก กระปุกกดและโทรได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า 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 นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยคุณผู้ชม สั่งซื้อตอนนี้ก็ทันคุณผู้ชม
ละลายหมดแล้วไม่ได้ชงเลยเมื่อกี้
ไม่ได้คนมิ้นบอกแล้ว
ใช่
ถ้าคอลลาเจนเกรดพรีเมียมลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นนะ ใส่น้ำลงไปเอาจริงๆ ไม่ต้องคนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วน
นี่ ผมแอบดูอยู่คือแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะ
อืม
แล้วเป็นไงไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติไม่เสียรสชาติอาหารเนาะ
เออ
คือไม่รู้จะกินโชว์ทำไมคือกินเองทุกวันอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่อยากจะให้คุณผู้ชมรู้ว่าคอลลาเจนที่ดีต้องกินแล้วไม่อ้วน
เออ ไม่รู้จะกินโชว์ทำไมใช่ไหม
ใช่
เก็บไว้เดี๋ยวกินเองวางไว้คุณวางไว้
คุณผู้ชมบอกก่อน
เดี๋ยวจบรายการผมกินเอง
ห้าร้อยสายเห็นไหมไปเร็วมากขอบพระคุณลูกค้าที่โทรเข้ามาตอนนี้เหลือ
มาก
ฮะ
ประมาณแค่ไม่ถึงสองร้อยสายเพราะโปรนี้มิ้นบอกเลยไม่เคยขายที่อื่นมาก่อนนะคะหนึ่งกระปุกนะคุณผู้ชมนะกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะนาริโกะคอลลาเจนคอลลาเจนที่พี่แอนซีเรียมนะคะรับประกันเลยว่าทานแล้วดีแล้วเห็นผลแน่นอนได้ผมผิวเล็บกระดูกเรตินอลม่านตาปวดข้อปวดเข่าทานเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อตอนนี้แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกเป็นสองกระปุกจ่ายสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีซื้อเยอะคุ้มกว่าซื้อสามแถมสามเอาไปเลยหกกระปุกจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งร้อยสายจะแม่รีบโทรค่ะ
เอาโทรฮะ
ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า ห้า ห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอทันก็ทันไม่ทันเพิ่มไม่ได้แล้วจ้าส่งฟรีทุกการสั่งซื้อคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า ห้า ห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะ
เออเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
คึกคักไหมล่ะ
ค่ะแม่
อยากสดใสแบบนี้นี่
คึกคัก ต้องกินเลยนะ
อ่า
พี่หนูบอกเลยนะแค่วันละช้อนไม่ต้องกินเยอะจริงๆมันเห็นผลตั้งแต่แบบว่าแก้กระปุกแรกจริงๆ
เอออ่ะขอบคุณคุณบินมาก
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแหมแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โปรวันนี้คุ้มสิกว่าคุ้มคุณผู้ชมค่ะ